นะฮะเดี๋ยวเพลงต่อไปครับบุพเพสันนิวาสร้องธรรมดาไม่ได้ต้องมี prop คนที่มาเมื่อวานดูแล้วมีอะไรมีอะไรนะ
เตะขา
ประตูโดเรมอนพูดถูกเรียนเชิญประตูโดเรมอนครับ
เตะเตะขา เตะขาสูง ไอ้ของน้องเตะเตะขาเตี้ย
เอามาตั้งข้างล่างเปิดไปก็ไม่เจออะไรครับ ไหวนะ เข้าใจได้ทำงานหนักนะช่วงนี้ อย่าสั่นโลกอย่าสั่น อ่ามามามา อย่างประตูเนี่ยภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ ประตูใหญ่
ดอยบิ๊กดอ
ประตูเล็ก
สมอดอ
ประตูใหญ่ big door ประตูเล็ก small door
สมอดอ
แต่ถ้าประตูหนีบล่ะ
เนมดอ
เลือดซิบเลยล่ะ แม่คุณทวนหัว อ่าประตูมา เฮ้ยเพชรใครหล่นนี่ไงเพชรร่วงจริงด้วย อ่ะเก็บไว้ไม่ขายต่อ ตรงนี้เห็นชัดไหมจ๊ะ
ชัด
ชัดตรงกลางอย่างเดียวอะติ ให้ขยับหน่อยนะอันนี้ไม่ใช่หนูนะแม่เขาต้องการนะอ่ะหยิบมาฝั่งนี้
ขยับซ้ายหน่อย เอาตกลงซ้ายหรือขวา
เดี๋ยวจุดได้ไหม
ยังยัง
ยังไม่ได้องศาไม่สวย
ขวาขวา
ข้างหลังโอเคไหมฮะตรงนี้ ยังนะ ยังยังยังเดี๋ยวเพิ่งโอเคทียังก่อนยังยังยังนะ ฝั่งนู้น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 
เออ
โอเคยังยัง ฝั่งนี้ละฝั่งนี้โอเคไหม ยังอีกอ้าวโอ้ย เอาใจยากจริง อย่ามาตรงกลาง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 
ช่วยกันทำมาหากิน
นี่เนี่ย เดี๋ยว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 
โอเคโอเค โอเค
อ้าวเขาบอกโอเคละหนูก็ว่าโอเคนะ โอเคเลยตรงนี้เลยจุดนี้เลย จุดนี้เลยที่เดิม เออตรงนี้ก็โอเคอยู่แล้วเราไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรมากหรอกอืมขอบคุณมาก นั่นแน่ไอ้กล่องเมื่อวานเจ้าปัญหา เมื่อวานยังไม่ได้ส่วนแบ่งนะ tip box tip box โอ้นี่รูกว้างกว่าเดิม โอ้โห โอเค สะดวกเลยคือเมื่อวานหยอดตังค์แล้วมันติดขัดไปซ้ายไปขวาวันนี้รูกว้างกว่าเดิมเลยหยอดยังไงก็ได้เป็นกำก็หยอดได้เอาละเอาละอะไรนะมีคนประเดิมด้วย ประเดิม ยกไปยกไปประเคนประเคนที่ แม่จ๋าเดี๋ยวเราจะวางไว้ตรงนู้นนี่ ตรงนี้เลยพี่ดีเจนางฟ้าจะประเดิมไหมฮะ รับสแกนไหมแหมเราไม่ได้ทำสามสี่ห้าห้าแล้ว เหลืออีกสองไปเก็บไว้ทำไมนะ เก็บไว้ให้หนู มามามาเดี๋ยวจะมากันหมดนะ มาหมดก็ไม่ไหวนะ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นบนแล้ว จ้าแม่อุ้ยขอบคุณนะครับใครหยอดนี่ขอให้อายุยืนหมื่นปีนะครับสวยวันสวยคืน ครับอุ้ย ธุรกิจเรารุ่งเรืองเหลือเกินทั้งกระเป๋า